สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูอร่อยๆง่ายๆมาชวนเพื่อนๆทำกันค่ะ นี่นะคะ วันนี้เราจะทำผัดสตอกุ้งสดกันค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ ทำกันแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นส่วนผสมทั้งหมดนะคะ หลักๆก็จะเป็นสตอค่ะ แล้วก็กุ้งนะคะ เป็นกุ้งขาวค่ะ ส่วนผสมเดี๋ยวพี่แปะไว้ให้นะคะ สำหรับหนึ่งที่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกะปินะคะ น้ำตาลมะพร้าวหรือน้ำตาลปี๊บค่ะ มะนาวใบมะกรูดใครจะใช้ก็ได้นะคะ ไม่ใช้ก็ได้ค่ะ พริกนะคะ เขียวเหลืองแดงค่ะ หอมแดง กระเทียม รากผักชีนะคะ สตอนี้ล้างน้ำให้สะอาดก่อนนะคะ ก่อนเราจะมาผัดแช่น้ำก่อนค่ะ ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ กุ้งนี้ก็ล้างเสร็จเรียบร้อยค่ะ สำหรับพริกขี้หนูถ้าใครไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ พี่จะใช้เป็นน้ำมันหมูนะคะ ประมาณ สองช้อนโต๊ะค่ะ ผัดน้ำพริกนะคะ น้ำพริกของพี่จะไม่โขลกนะคะ พี่จะใช้เครื่องปั่นค่ะ ก็จะปั่นหยาบๆแบบนี้นะคะ รวมกันแล้วก็ปั่นค่ะ ผัดให้พอหอมนะคะ แล้วก็ตามด้วยกะปินะคะ กะปินี้พี่จะเอาละลายกับน้ำต้มสุกก่อนค่ะ ละลายพร้อมกับน้ำตาลนะคะ พอผัดให้กะปิหอมดีแล้วเราก็ชิมก่อนนะคะ ชิมรสให้ได้ตามที่ต้องการค่ะ ขาดอะไรก็เติมลงไปนะคะ อันนี้พี่จะเติมน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ของพี่วันนี้ทำเยอะนะคะ แต่พี่จะแปะไว้ให้สำหรับหนึ่งจานนะคะ พอชิมได้ที่ก็ใส่กุ้งลงไปเลยค่ะ ตอนผัดกุ้งกับสตอนี่พี่จะใช้ไฟแรงนะคะ นี่ค่ะ พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ ใส่สตอลงไปเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปนิดนึงนะคะ มะนาวจะทำให้สีของสตอสวยสดค่ะ สำหรับพริกถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ผัดจนสุกค่ะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ โรยใบมะกรูดทีหลังนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกันเลยค่ะ ผัดสตอกุ้งสดนะคะ เมนูง่ายๆอร่อยๆค่ะ เพื่อนๆลองทำทานกันดูนะคะ ดูจบแล้วถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ